ประชาธิปัตย์ค่ะ เป็นพรรคที่ 4แล้วค่ะ ที่ได้มาพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ค่ะ ตั้งแต่เช้ามา ก็ได้มาครั้งที่2แล้วนะคะ ที่มายื่นเอกสาร คือครั้งที่3เลยค่ะ นัดหมายแล้วก็มานี่มาหลายคนด้วย คือเกี่ยวกับ ที่เอาหนังสือมายื่นให้ทางหัวหน้าพรรคที่ท่านรับเอาไว้แล้ว แล้วก็ให้ท่านเอาไปอ่านเอาไปพิจารณาเอาไปทบทวนดูค่ะ คือมันเป็นของถูกต้องตามกฎหมายที่เราเอามาเนี่ย ถ้าท่านไปอ่านแล้วท่านก็จะอ๋อ ท่านก็จะรู้ว่าข้างในมันมีข้อมูลอะไร ท่านให้ท่านน่ะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ใส่ใจสนใจด้วยค่ะ เพราะว่า กลุ่มอปส.ภาคประชาชนองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพเรามา เอามาให้ท่านมาอ่านมาตรึกตรองมาคิดดูมาทบทวนดูค่ะ จะได้ช่วยคนไทยทั้งประเทศค่ะ เรามาเพื่อคนส่วนรวม ท่านก็ทำงานเพื่อคนส่วนรวม เราก็จะภูมิใจด้วยค่ะ คือเรามานี่ตั้งอกตั้งใจมาพรรคประชาธิปัตย์ เคยเป็นพรรคเก่าแก่มาอย่างช้านาน ขอฝากเอาไว้นะเท่านี้นะคะ ค่ะ